ครับผมมื้อนี้สิมาสาธิตการเฮ็ดครอบชนผนังไม้ เฮ็ดเอา ง่ายๆลดต้นทุน เอ่อ สำหรับ ครอบตัวนี้ ทางโรงงานเขามีขายครับ แต่ว่าผมมาดัดแปลงเฮ็ดเอาคือตัวนี้มันก็ พอเฮ็ดได้อยู่ เราซื้อสังกะสีแผ่นเรียบ มาจากโรงงาน ทำการตัดครึ่งครับ ตัดครึ่งสิได้ แผ่นเรียบสองแผ่น ขนาดความกว้างก็สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดก็คือว่าสี่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดมิล ครับผม สิได้สองแผ่น มาที่นี่เราสิมาเฮ็ดครอบ ลักษณะนี้ เฮ็ดจั่งใด ตัวนี้เฮ็ดเอาเนาะครับเนาะแบบประหยัดลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายไปได้นิดๆหน่อยๆ โอเคครับมานี่มาเบิ่งวิธีการสาธิต อันดับแรกเราได้แผ่นที่เราตัดมานี่ เราตีเส้นตัวครับ ตัวนี้บ่ฮู้ว่าสิเห็นชัดบ่ อ่านี่ครับ ผมตีเส้นขึ้นมาก็คือก็คือตีเส้น ตีเส้นตัวนี้คือตีเส้นยาวเลย ครับ ตีเส้นยาววัดขึ้นมาจากขอบสามเส้นครึ่งครับ สามจุดห้า เซน ครับแล้วก็เอาแผ่นนี้นี่ทั้งแผ่นนี่เอาขึ้นไปยกทับ กับแผ่นหลังคาครับที่เฮามุงเรียบร้อยแล้ว แล้วทำการขีด mark ขีด mark ตำแหน่งที่จะตัดเฮาต้องตัดก่อนครับตัดเพื่อให้ตัวนี้เขาล็อก ครับเข้าไปทาบ ครับทาบเฮาก็เอาไปขีด ขีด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 จุดจุดไว้เฮาก็ กรรไกรหนีบกรรไกรหนีบ หนีบเรียบร้อยแล้วเฮ็ดจั่งใด หนีบเรียบร้อยแล้วก็ หักออกครับ สมมุติคือตอนนี้ผมทันได้หัก ครับ โอเคหนีบหนีบเรียบร้อย ทำการครับ หนีบเข้ามา ครับ กรรไกรครับ หนีบเข้ามา หนีบเข้ามา ทั้งเทิงบ่ต้องหนีบครับ หักเลยครับมันจะหักได้ จะหักได้ง่ายๆนะครับ หักขึ้นหักลงหักขึ้นหักลง หักครับ ตัวนี้คือกัน ตัวนี้ หักขึ้นหักลง ครับ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยตามที่เราขีด mark ไว้ ไปเรื่อยๆ บัดที่นี่เทคนิคการการ การหักมุมครับ มุมตัวนี้หัก หักลงเพื่อให้บังบ่ให้ฝนสาดเข้าในร่อง ร่องหลังคา อ่าครับ ผมใส่เหล็ก ผมใส่เหล็กฉากครับ ครับผมใส่เศษเหล็กฉาก กับบ่ยาวหลายครับ แต่ว่าใส่ยาวก็ได้แต่ว่าอันผม ทั้งไทยทั้งเฮ็ดผมเลยเอาตัวสั้นมาเฮ็ดดีกว่ามันสิถนัดกว่ากัน ถ้าเป็นตัวยาวผมขี้คร้านออกมาครับ ก็ใส่เหล็กฉากครับ ครับ โอเคขึ้นมาห้อง ก็แค่เร่งว่าเส้น เส้นมันเส้นที่เราขีดไว้นี่มันตรง นี่ครับเนาะ ตรง สันขอบตัวนี้ตรง ตรงโอเค ครับ ง่ายๆครับ กดเลยครับพับเลย กดเลย เน้นลงไปเลยครับ อันนี้ผมทั้งไทยทั้งเฮ็ด มีปัญหาเนี่ยถ้าใส่สองมือจะง่าย ครับ พับลงไป ครับผมพับลงไปเลย พับลงไปเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับเร่งเร่งให้ดีครับ ตรงบ่ ตัวนี้จัดให้ตรงตรงเส้นที่ขีดไว้ ครับ พับเลยครับ พับเลยปั๊บ พับ พับไปเรื่อยๆ ถ้าใส่สองมือมันจะพับง่ายกว่านี้ ครับ โอเคครับ พับแล้วตัวนี้ก็จะ จะได้ห้อยพับแบบนี้ พับไป ถ้าตั้งใจพับดีๆมันจะงามเลยเด้อครับมันสิมันสิคมงามกว่านี้อันนี้มันผมพับมือเดียวก็เลย บ่ปานใด ครับ นะครับ ยามเวลาเอามาใส่ก็ ก็คือว่าง ว่างแล้วขอบที่เราพับนี่มันก็สิลงปิดตัวนี้ นะ ลงปิดตามร่อนตัวนี้พอดีครับ ครับ ง่ายๆครับเป็นการดัดแปลงเฮ็ด ลดต้นทุน ของเฮาง่ายๆถ้าผู้ใด อยากทดลองเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับง่ายๆบ่ยากปานใดครับ ลดต้นทุนได้นิดหน่อย โอเคเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอจบแค่นี้สวัสดีครับ